สีเรียกว่าสีคลั่งเนาะ
สีแดง
แดงคลั่งนี้แดงคลั่ง
อันนี้จะออกแดง
นี่แดงออกส้มสักน้อย
แดงแดงออกส้มแดงแก่ค่ะ
อันนี้จะให้ คนที่40ลงมาใช้หน่อย นี่ลายร่วง
ถ้าคอสลับสีจะอยู่ด้าน
ถ้าสลับสี เราจะมาเที่ยวกัน เขาบอกว่าให้เราเดินต่อ
ผ้าที่ทอสมัยก่อนเนี่ย ผ้าพอมาถึงแพรวาใช่พอมาถึงแพรวาผ้าสบายนะครับเสร็จนะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหน้าพิเศษ
หน้าพิเศษแล้วนะครับ
แต่ปัจจุบันพัฒนาถึงกว้างถึง 80 เซนติเมตรค่ะ
80 เซน อันนี้กี่ลายครับ
อันนี้จะพัฒนาเป็นลายประยุกต์คือผ้าเขาเรียกว่าผ้าลายร่วง3สี
ลายประยุกต์แล้ว
อันนี้จะหน้าพิเศษ
ลายร่วงสามสี นี่ภาพ
อันนี้จะใช้เวลาทอประมาณ 3-6 เดือน อันนี้ก็จะหน้ากว้าง 73 เซนเหมือนกันค่ะ แล้วอันนี้ก็จะเป็นสีประยุกต์ขึ้นมา ให้เข้ากับสมัยแล้วก็เข้ากับความต้องการของลูกค้าค่ะ อันนี้จะเป็นลายพญานาค
หนูดูดิ อันนี้ลองอธิบายนี่ลายพญานาค
ค่ะ
มันลักษณะไงเรียกว่าลายพญานาค มีความเชื่อว่าใส่แล้วเป็นสิริมงคล
ค่ะ
ประมาณนั้นนะครับลายต่อไปที่เป็น
อันนี้ลายพันมหา
อันนี้พันมหา
ค่ะ
พันมหาคือตรงนี้
ตรงนี้ค่ะ
ทิวลิป
มันเป็นขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
คล้ายๆดอกทิวลิปแต่เราเรียกดอกพันมหา
ไอ้ดอกเล็กๆนั่นดอกอะไร
ไหนคะ
เนี่ยนี่นะนี่เหรอ
อันนั้นดอกแก้ว
อันนี้ดอกดาว
ดอกเล็กอ่ะ อ๋อดอกดาว
พูดถึงราคาจำหน่ายก็จะเป็นแบบ เราจำหน่ายราคาตามประเภทที่เราทอ ถ้าเป็นสบายก็จะมีราคาตั้งแต่ 3,500 ถึง 6,500 ถึง 12,000 ก็มี ถ้าเป็นแบบที่วัยรุ่นสามารถสวมใส่ได้ก็จะเป็นผ้าร่วง2สี3สี ซึ่งจะมีสีสันแบบ สวยงามแบบสำหรับวัยใสวัยรุ่นเขาใส่ได้นะคะ แล้วที่ราคาสูงสุด ก็จะเป็นแบบเกาะสลับลายพิเศษ อันนี้จะราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 12,000 ขึ้น ถ้าถือว่าเป็นผ้าไหมแพรวาที่สุดยอดของผ้าไหมแพรวาก็คือผ้าสบาย10ลาย ซึ่งเราจะใช้เวลาทอนานเป็นปี อันนี้จะใช้ส่งประกวดระดับภาค ราคาจะเริ่มต้นตั้งแต่ 35,000 ถึง 150,000 ถึง 3-4-5 แสนก็มีนะคะ
ค่ะ พวกเราก็สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมาก ที่พระองค์ท่านทั้งสองให้ความอบอุ่นและให้ความรู้ ให้เกี่ยวกับเงินทอง ให้ทุกสิ่งทุกอย่างแก่พวกเรา อยู่ดีกินดีมาตลอดเท่าทุกวันนี้ค่ะ แล้วก็พระองค์ท่านมีพระคุณมาก หาอะไรมาเปรียบไม่ได้เลยค่ะ แล้วก็อยากขอให้พระองค์ท่านนี่ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกนี้ จงช่วยดลบันดาลให้พระองค์ท่าน มีความสุขแล้วก็หายจากการประชวรค่ะ ให้ท่านหายเร็วๆอยู่กับไอ้ไพร่ฟ้าราษฎรนานๆค่ะ
จังหวัดได้ ให้เงินในการส่งเสริมเรื่องของการพัฒนา คุณภาพของผ้าจากผ้าหน้าแคบไปเป็นผ้าหน้ากว้างตอนนี้ ผ้าที่มาตรฐานที่พอจะตัดสวมใส่ได้
ขอชิมก่อน
ชิมก็มีเลยนะ
อัน ไป
ตายบ่ได้
ยายบ่ลุง
ตัวไอ้ผู้ไทยนี้ตัวแรก ไอ้ มันร้อนแล้วก็มัน
เอาอ้าปาก
ตอนเราคั่วเราใส่เกลือนิดนึง
เวลาคั่ว
ได้ค่ะแต่
ตอนผมเป็นนายอำเภอ 1,200 9,000 ซื้อให้ชาวบ้าน
ไม่ละมาแล้วละรอดเล็กก็มาละ
มันไม่ทันได้เอสอยู่นี่
ไทยนี่นะผมไม่ไหวเลยนะคุณเลย
เอาอันนี้นี่ก้อนหน่อย
มันเป็นสิ่งหน่อยมันเป็นสิ่ง